นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500ชาติ พรหมทัตตชาดก ชาดกว่าด้วยผู้ขอกับผู้ถูกขอ ในพุทธกาลสมัย ครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณอัคคารวะเจดีย์เมืองอารวีนั้น เป็นช่วงเดียวกับที่เมืองอารวีกำลังจะดำเนินการก่อสร้างกุฏิให้แก่ภิกษุสงฆ์ขึ้น เหล่าภิกษุในเมืองต่างพากันออกรับบริจาคเที่ยวขอรับปัจจัยบริจาคในการสร้างกุฏิทั่วเมืองอารวี
โยม อีกไม่นานวัดในเมืองอาฬวีก็จะมีกุฏิให้พระแล้วนะ โยมบริจาคคราวเนี้ยจะส่งผลบุญมหาศาลเลยนะ ไม่สนใจหรือโยม
แหมจะพูดยังไงดีล่ะ เรื่องบุญน่ะ มันเกี่ยงกันได้หรือคะหลวงพี่อาฉันบริจาคเท่าที่มีแล้วกันนะ
แล้วโยมอีกท่านหนึ่งล่ะ ไม่สนใจจะบริจาคบ้างเหรอ อย่าให้น้อยหน้ากันสิ บริจาคเยอะๆเลยนะ ยิ่งเยอะยิ่งได้บุญ
จะอุ๊ยเอ้ยคือว่าทำยังไงเดียเนี่ยเราเอ้ยเงินก็ไม่ค่อยจะมีเอางี้แล้วกันหลวงพี่เดี๋ยวกระผมไปหยิบเงินที่เก็บไว้ในบ้านมาให้คงได้มากโขอยู่หรอก
ขอบใจโยมทั้งสองมากเลยนะ ไว้อาตมาจะแวะมาเยี่ยมใหม่ อย่าลืมนะ ยิ่งบริจาคยิ่งดี ช่วยช่วยกันหน่อยนะ กุฏิพระจะได้เสร็จไวๆ
การที่พระภิกษุเที่ยวพากันขอรับบริจาคจากชาวบ้านในครานั้น ได้สร้างความเดือดร้อนและสร้างความลำบากใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่มีใครกล้าปริปากบ่น
เฮ้จะทำยังไงดีนะหลวงพี่ท่านเล่นมาขอกันอย่างเงี้ยไอ้ครั้นจะไม่ให้ก็ใช่ทีแต่บ่อยๆครั้งเข้าชาวบ้านอย่างเราก็เดือดร้อนนะเนี่ยโอ้ยไม่ไหวเลย
อ้าว ท่านเองก็เจอเหมือนกันเหรอ ข้าเองก็เพิ่งบริจาคปัจจัยไปเมื่อตะกี้เนี่ย เล่นมาขอกันอย่างนี้ ไอเราจะไม่ให้ก็ไม่ได้ เรื่องบุญอย่างนี้พวกเราปฏิเสธกันได้ยังไงล่ะ
ใช่ใช่แต่จะให้เราไม่ให้ก็ไม่ได้นะ จะทำยังไงกันดีละเนี่ย เฮ้ย บริจาคทีก็ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย เงินจะกินข้าวก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วอะ
ความเดือดร้อนของชาวบ้านในครั้งนี้รู้ไปถึงองค์พระบรมศาสดาเมื่อทราบความดังนั้นแล้วจึงชุมนุมเหล่าภิกษุก่อนที่จะปรารภตักเตือนถึงเหตุในครั้งนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในชาติปางก่อนแม้แต่ผู้เป็นพระราชาเองปรารถนาจะขอร่มใบไม้และรองเท้าแค่คู่หนึ่งก็ยังมิกล้าขอในท่ามกลางมหาชน เพราะเกรงกลัวหิริโอตตัปปะจะร้าวฉานยังต้องมากล่าวขอในที่ลับเลยการที่พวกเธอทำเช่นนี้นับว่าไม่สมควร หลังจากปรารภเสร็จสิ้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสเล่าพรหมทัตตชาดกขึ้นดังนี้ ในอดีตกาลครั้นสมัยพระเจ้าปัญจาลราชครองราชสมบัติอยู่ในอุตรปัญจานครกบิลพัสพระโพธิสัตว์ในครานั้นได้เกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่งและได้บวชเป็นดาบสอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งดาบสนั้นได้เข้ามายังสวนหลวงซึ่งอยู่ภายในเมืองอุตรปัญจานครพระเจ้าปัญจาลราชทรงเลื่อมใสดาบสผู้นั้นยิ่งนักจึงได้นิมนต์ให้ดาบสผู้นั้นอาศัยอยู่ในเมืองนั้นโดยสั่งให้คนสร้างศาลาให้ดาบสได้พักอาศัยอยู่ภายในสวนหลวง
ดาบทผู้นี้น่าเลื่อมใสยิ่งนักเราจะสร้างศาลาให้ดาบทผู้นี้ได้อยู่ท่านจะได้อยู่ในเมืองของเราไปนานๆ
พอย่างเข้าสู่ฤดูฝน ดาบสผู้นั้นประสงค์ที่จะกลับเข้าป่าเพื่อไปบำเพ็ญเพียร ในการเดินทางครั้งนั้นจะต้องมีร่มกันฝนพร้อมกับรองเท้าอีกคู่หนึ่งด้วย ด้วยเหตุนี้ดาบสจึงคิดจะทูลขอสิ่งของทั้งสองสิ่งนี้กับพระราชา
เอ๊จะกราบทูลพระราชาเยี่ยงไรดีนะ ผู้ถูกขอน่ะ เวลาถูกใครขอต้องทุกข์ใจลำบากใจราวกับคนกำลังร้องไห้แน่ๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราไปขอแล้วพระราชาเกิดตรัสว่าไม่มี เราไม่เป็นผู้ร้องไห้เองหรอกหรือ จะให้มหาชนเห็นเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เห็นทีเราคงต้องร้องขอสิ่งของจากพระราชาในที่ลับไม่เห็นเป็นที่เปิดเผยจะดีที่สุด
เมื่อคิดได้เช่นนั้น ดาบสจึงตัดสินใจเข้ากราบทูลพระราชาถึงสิ่งที่ตนประสงค์จะร้องขอ
มหาบพิตรอาตมามีเรื่องจะกราบทูล แต่เกรงว่าตรงนี้จะไม่เหมาะ เพราะเรื่องนี้เป็นความลับ
โอ้ ได้สิท่าน มีเรื่องใดหรือท่านดาบสหากไม่สะดวกจะบอกตอนนี้ งั้นเราสั่งให้ทหารออกไปก่อนก็ได้นะท่าน
เมื่อทราบจากดาบสดังนั้นแล้ว พระเจ้าปัญจาลราชจึงทรงรับสั่งให้ทหารที่อยู่ในบริเวณนั้นออกไปให้หมด
ถ้าเช่นนั้น พวกเจ้าถอยห่างไปก่อน รอให้ดาบสทูลเรื่องที่ต้องการจะบอกกับข้า แล้วค่อยกลับเข้ามา เอาละท่านดาบส ทีนี้คงจะบอกเราได้แล้วสินะ ว่าท่านมีเรื่องอะไรจะบอกกับเรา
ถึงแม้ว่าพระเจ้าปัญจาลราชจะสั่งให้ทหารออกไปแล้ว แต่ดาบสนั้นก็ยังคงนิ่งเฉยไม่ยอมปริปากขอในสิ่งที่ต้องการ
จะดีหรือเนี่ย ถ้าหากเราทูลขอไป และพระราชาเกิดไม่ทรงอนุญาตตามที่ขอ ไมตรีของเราทั้งสองจะไม่จบสิ้นกันเพียงเท่านี้หรอกหรือ เฮ้ย อย่ากระนั้นเลย เอาไว้ถือโอกาสทูลขอในคราวอื่นดีกว่า
ว่าอย่างไรล่ะท่านดาบสท่านมีสิ่งใดต้องการจะบอกกับเราหรือใยท่านจึงเงียบไปเล่าทหารเราก็สั่งให้ออกไปหมดแล้วท่านยังกังวลสิ่งใดอีกหรือท่านดาบส
มิใช่หรอกมหาบพิตรเอาเป็นว่าเรื่องของอาตมาน่ะ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยทูลให้มหาบพิตรทราบดีกว่า วันนี้เชิญมหาบพิตรเสด็จเถิด และพรุ่งนี้อาตมาค่อยทูลให้ทราบก็แล้วกัน
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็แล้วแต่ท่านเถิดนะท่านดาบสเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยบอกเราก็ได้หากท่านยังมิสะดวกจะบอกเราในตอนนี้ก็ตามแต่ท่านเถิด
ไม่เพียงแต่ครานั้นเท่านั้นนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมาทุกอย่างก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมเป็นประจำทุกวันกล่าวคือไม่ว่าพระราชาจะทูลถามสักกี่ครั้งแต่ดาบสก็เอาแต่นิ่งเฉยไม่กล้าเผยความต้องการทุกครั้งไปเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไปจนล่วงเลยไปถึง12ปีดาบสก็ยังไม่ยอมปริปาก
เอ๊ะไฉนท่านดาบสถึงมีความในใจยังไงก็ไม่รู้เป็นอย่างนี้มานานหลายปีแล้วเพราะเหตุใดกันหนอ
ความสงสัยในสิ่งที่ดาบสต้องการจะทูลถามสุมอกจนพระราชาทนไม่ไหวจึงตัดสินใจที่จะเสด็จไปถามดาบสให้คลายความสงสัย
พระคุณเจ้าบอกว่ามีความลับต้องการจะบอกกับเราแต่กลับไม่กล้าที่จะบอกให้เรารู้สักทีนี่ก็ล่วงเลยผ่านมาถึง12 ปีแล้ววันนี้แหละเราต้องรู้ให้ได้ว่าท่านดาบสต้องการจะบอกสิ่งใดกับเรา
ครั้นเมื่อพระราชาเสด็จมาถึงสวนหลวงก็พบกับดาบสอยู่ที่นั่นจึงทรงตรัสถามดาบสถึงความลับที่ดาบสเก็บงำไว้มาเนิ่นนานตลอด12ปี
พระคุณเจ้าท่านต้องการจะบอกสิ่งใดกับเรากันแน่เชิญท่านบอกมาเถิดนี่เราก็เดินทางมาหาท่านถึงนี่ท่านคงไม่คิดจะปิดบังเราอีกแล้วนะท่าน
ในเมื่อมหาบพิตรปราณีเราถึงเพียงนี้เราก็จะเรียนขอกับมหาบพิตรตามตรงเลยก็แล้วกัน
พระคุณเจ้าต้องการสิ่งใดก็บอกเราเถิดเราจะถวายให้
มหาบพิตรอาตมาน่ะเพียงแค่ต้องการร่มและรองเท้าคู่หนึ่งไว้ใช้สำหรับการเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อบำเพ็ญเพียรน่ะ
โอ้พระคุณเจ้ามีเพียงของเล็กน้อยสองสิ่งนี้เท่านั้นเองดอกหรือที่ท่านต้องการจะขอจากเราเพียงแค่ของสองสิ่งนี้ท่านถึงกับเก็บงำไม่กล้าบอกเราจนล่วงเลยมาถึง12 ปีเชียวหรือนี่
เจริญพร
เพราะเหตุใดกันหรือถึงทำให้พระคุณเจ้ามิกล้าเอ่ยปากขอสิ่งสองสิ่งนี้กับเรามันมิใช่สิ่งที่มากมายแต่อย่างใดเลยนะพระคุณเจ้าจะว่าไปแล้วถ้าสำหรับพระคุณเจ้าแล้วล่ะก็ต่อให้มากมายยิ่งกว่านี้นักเราก็พร้อมที่จะให้ได้อยู่แล้ว
มหาบพิตรในการขอน่ะผู้ขอย่อมได้อยู่สองอย่างก็คือได้หรือไม่ได้เท่านั้นผู้ที่ถูกขอนั้นเมื่อให้สิ่งของกับผู้อื่นไป ก็เปรียบเหมือนกับคนร้องไห้เพราะต้องโดนคนอื่นมาขอในทางกลับกันผู้ขอนั้นเล่าเมื่อถูกปฏิเสธที่จะให้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนร้องไห้เช่นกันเพราะต้องเศร้าใจเมื่อถูกปฏิเสธนั่นเองด้วยเหตุเนี้ยอาตมาจึงใคร่อยากขอในสิ่งที่ต้องการกับมหาบพิตรก็ต่อเมื่ออยู่ในที่ลับเท่านั้นเพื่อที่มหาชนจะได้ไม่ต้องเห็นมหาบพิตรและอาตมาอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจากคนร้องไห้นั่นเอง
เมื่อทราบถึงเหตุผลที่ดาบสแจ้งให้ทราบแล้ว พระราชาถึงกับตะลึงงันไม่คาดคิดมาก่อนว่าด้วยสิ่งของเล็กน้อยเพียงเท่านั้นดาบสถึงกับไม่กล้าเอ่ยปากขอมานานถึง12 ปี
น่าเลื่อมใสจริงๆพระคุณเจ้าเมื่อเราได้ฟังความต้องการของท่านแล้วเราจะไม่ให้ท่านได้อย่างไรท่านต้องอดทนลำบากไม่กล้าขอเรามาถึง12 ปีเอาอย่างนี้ดีไหมเราจะขอถวายวัวแดง 1,000 ตัวให้แก่ท่านไปเลยพร้อมด้วยวัวจ่าฝูงอีก1 ตัวให้แก่ท่านด้วย
อย่ากระนั้นเลยมหาบพิตรอาตมาน่ะไม่ได้ต้องการวัตถุที่เป็นภาระรับผิดชอบถึงขนาดนั้นหรอกขอพระองค์ประทานร่มให้เราหนึ่งคันและรองเท้าให้เราสักหนึ่งคู่ก็เพียงพอแล้ว
เมื่อพระราชาได้รับทราบถึงความต้องการของดาบสแล้วก็ทรงอนุญาตมอบสิ่งของตามที่ดาบสขอมา
เมื่อพระคุณเจ้าต้องการดังนั้นเราก็พร้อมจะมอบให้มิขัดข้องขอให้พระคุณเจ้าเข้าป่าบำเพ็ญเพียรอย่างปลอดภัยด้วยเถิด
เจริญพรมหาบพิตรขอถวายพระพรมหาบพิตรขอพระองค์อย่าทรงประมาทจงรักษาศีลกระทำอุโบสถกรรมเถิด
นับแต่นั้นมาดาบสก็ออกเดินทางเข้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าและใช้ชีวิตอยู่ในนั้นตราบจนสิ้นอายุขัยองค์พระศาสดาครั้นทรงนำชาดกเรื่องนี้มาตรัสเล่าแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ส่วนดาบสในครั้งนั้นเสวยพระชาติเป็น พระพุทธเจ้า